สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการธรรมะนำทาง พื้นที่ที่จะพาใจของคุณกลับมาตั้งหลัก และพักพิงในความจริง ให้สติเป็นเพื่อนเดินทางของคุณในทุกๆวันนะครับ วันนี้ผมอยากชวนคุณมาคุยเรื่องที่หลายคนอาจจะกำลังเผชิญอยู่ ความรู้สึกที่ว่าทำไมช่วงนี้ดวงตกจังทำไมเรื่องซวยๆต้องเกิดขึ้นกับฉันซ้ำแล้วซ้ำเล่า เคยไหมครับ ที่รู้สึกเหมือนชีวิตติดอยู่ในวงกตวิ่งไปทางไหนก็เจอทางตัน แก้ปัญหาหนึ่งจบ อีกปัญหาหนึ่งก็โผล่ขึ้นมาทันที เหมือนมีใครแกล้ง เหมือนมีโซ่ตรวนที่มองไม่เห็น ล่ามขาเราไว้ไม่ให้ก้าวหน้าไปไหน บางคนพยายามไปสะเดาะเคราะห์ ไปนอนโลง ไปทำพิธีสารพัดเพื่อหวังจะตัดกรรม แต่พอกลับมาใช้ชีวิตได้สักพัก ปัญหาเดิมๆก็วนกลับมาอีก ความรักพังเหมือนเดิม การเงินติดขัดเหมือนเดิม หรือเจอคนเอาเปรียบแบบเดิม จนเราเริ่มท้อแท้และโทษโชคชะตาว่า คงเกิดมามีกรรมหนัก แต่วันนี้ผมอยากจะบอกข่าวดีกับคุณครับว่า สิ่งที่คุณกำลังเจอไม่ใช่คำสาปแช่งจากฟ้า และไม่ใช่ความบังเอิญที่โหดร้าย แต่มันคือกลไกทางธรรมชาติที่ทำงานอย่างตรงไปตรงมาที่สุด และยุติธรรมที่สุด สิ่งนั้นเรียกว่ากฎแห่งกรรม และข่าวดีที่สุดก็คือ ในเมื่อมันเป็นกฎและกลไก แปลว่าเราสามารถเรียนรู้และจัดการกับมันได้ เราไม่ได้เป็นเหยื่อของกรรมเก่าเสมอไปครับ แต่เราคือผู้สร้างกรรมใหม่ได้ในทุกวินาที วันนี้เราจะมาถอดรหัสวิชากฎแห่งกรรมพื้นฐาน หรือกฎแห่งกรรม 101 ไปด้วยกัน เพื่อเปลี่ยนจากคนที่ถูกกรรมไล่ล่า ให้กลายเป็นคนที่กำหนดชะตาชีวิตตัวเอง โดยเริ่มจากการทำความเข้าใจก่อนว่า กรรมจริง ๆ แล้วคืออะไรกันแน่ และทำไมมันถึงมีอิทธิพลกับเราขนาดนี้ คำว่ากรรมในความรู้สึกของคนไทยมักจะถูกมองในแง่ลบครับ พอบอกว่าคนมีกรรม เราก็นึกถึงคนตกทุกข์ได้ยาก แต่ในความเป็นจริงตามหลักพุทธศาสนา กรรมแปลว่าการกระทำครับ เป็นคำกลางๆ ที่มีความหมายครอบคลุม ทั้งการกระทำทางกาย ทางวาจา และทางใจ หลักการพื้นฐานที่สุดของเรื่องนี้คือ กรรมสกตา หรือความเชื่อที่ว่า สัตว์โลกย่อมมีกรรมเป็นของตน ลองจินตนาการว่าตัวเราเป็นชาวสวนครับ และการกระทำของเราทุกอย่างคือเมล็ดพันธุ์ที่เราหว่านลงไปในดิน ถ้าเราหว่านเมล็ดพริก ไม่ว่าจะสวดอ้อนวอนขอให้มันหวานแค่ไหน ต้นที่งอกออกมาก็ต้องเผ็ดร้อน ถ้าเราหว่านเมล็ดอ้อย ต่อให้เราด่าทอมันทุกวัน ต้นที่งอกออกมาก็ยังคงหวาน กฎข้อนี้เรียบง่ายแต่ทรงพลังมากครับ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ไม่มีข้อยกเว้น แต่ความยากมันอยู่ที่ว่า เรามักจะมองไม่เห็นตอนที่หว่าน แต่เราไปเห็นตอนที่เก็บเกี่ยวแล้ว บางทีเราเผลอหว่านเมล็ดแห่งความโกรธไว้เมื่อ 10 ปีก่อน แล้วเราก็ลืมไปแล้ว แต่วันนี้ต้นไม้นั้นมันโตเต็มที่ และออกผลเป็นความขัดแย้งให้เราต้องกิน เราก็เลยงงว่า ฉันไปทำอะไรไว้ ทำไมต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ สิ่งสำคัญที่คุณต้องรู้คือ ไม่มีเมล็ดพันธุ์ใดที่หว่านลงไปแล้วจะสูญหายไปเฉยๆครับ จักรวาลนี้มีระบบบันทึกที่แม่นยำยิ่งกว่าคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยที่สุด ทุกความคิดที่คุณคิด ทุกคำที่คุณพูด มันถูกบันทึกไว้ และรอเวลาที่จะงอกงาม เพียงแต่ว่าระยะเวลาในการงอกของแต่ละเมล็ดมันไม่เท่ากัน และนี่คือสาเหตุที่ทำให้หลายคนเข้าใจผิด ความเข้าใจผิดที่ใหญ่ที่สุดที่ทำให้คนไม่เชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมก็คือ ประโยคที่ว่าทำดีได้ดีมีที่ไหนทำชั่วได้ดีมีถมไป เราเห็นคนโกงรวยเอาเรา เราเห็นคนซื่อสัตย์ถูกรังแก เราเลยหมดศรัทธาที่จะทำความดี แต่ถ้าเราเข้าใจกลไกของเวลา เราจะเลิกสงสัยทันทีครับ เปรียบเทียบง่ายๆ กรรมบางอย่างเหมือนปลูกถั่วงอก หว่านวันนี้อีก 2-3 วันก็ได้กิน เช่น เดินเตะโต๊ะก็เจ็บนิ้วเท้าทันที แต่กรรมบางอย่างเหมือนปลูกต้นสัก หว่านวันนี้อีก 20 ปีถึงจะใช้งานได้ คนที่ทำชั่วแล้วยังได้ดี เปรียบเหมือนเขากำลังกินผลไม้เก่าจากต้นไม้ดีๆ ที่เขาเคยปลูกไว้ในอดีตครับ บุญเก่ายังส่งผลอยู่ แต่ในขณะเดียวกัน เขากำลังปลูกต้นไม้พิษต้นใหม่ลงไปทุกวัน เมื่อบุญเก่าหมดลง และต้นไม้พิษโตเต็มที่ ความหายนะจะมาเยือนอย่างที่เขาตั้งตัวไม่ทัน ส่วนคนที่ทำดีแล้วยังลำบาก ก็เพราะเขากำลังรับผลจากต้นไม้เก่าที่ไม่ดีในอดีต แต่เขากำลังปลูกต้นไม้ทิพย์ต้นใหม่ลงไป ขอแค่อดทนรอเวลาให้ต้นไม้ใหม่เติบโต ผลลัพธ์ที่หอมหวานจะมาถึงอย่างแน่นอน ดังนั้นอย่าเพิ่งตัดสินชีวิตใครจากภาพระยะสั้นครับ กฎแห่งกรรมทำงานข้ามภพข้ามชาติ และทำงานด้วยความยุติธรรมเสมอ ไม่มีใครหนีพ้นเงาของตัวเองไปได้
แล้วคำถามต่อมาคือ กรรมมันถูกบันทึกไว้ที่ไหน บนก้อนเมฆ หรือมีเทวดาถือบัญชีหนังหมาคอยจด ในทางพุทธจิตวิทยาที่เก็บข้อมูลของกรรมอยู่ใกล้ตัวเรามากครับ มันคือจิตใต้สำนึกของเรานั่นเอง พระพุทธองค์ตรัสว่า เจตนานั่นแหละคือกรรม ทุกครั้งที่เรามีเจตนาจะทำอะไรสักอย่าง ไม่ว่าจะดีหรือร้าย จิตของเราจะรับรู้เป็นคนแรก และจิตจะทำการประทับรอยลงไปในความทรงจำระดับลึก ถ้าเราโกหก แม้จะไม่มีใครจับได้ แต่จิตเรารู้ จิตเราจะบันทึกความหวาดระแวง ความไม่ซื่อตรง และความมัวหมองลงไป กลายเป็นรหัสข้อมูลที่บิดเบี้ยว ถ้าเราช่วยคนด้วยความเมตตา จิตจะบันทึกความปิติ ความอ่อนโยน และความภาคภูมิใจลงไป เจ้านายตัวจริงที่บงการชีวิตเรา คือข้อมูลที่สะสมอยู่ในจิตใต้สำนึกนี่แหละครับ ข้อมูลเหล่านี้จะส่งแรงสั่นสะเทือนออกไป ดึงดูดสิ่งต่างๆ เข้ามาในชีวิตเรา คนที่จิตเต็มไปด้วยความโกรธ บันทึกกรรมโทสะไว้เยอะ ก็จะดึงดูดเรื่องร้อนๆ เรื่องทะเลาะเบาะแว้ง หรืออุบัติเหตุเข้ามา คนที่จิตเต็มไปด้วยการให้ บันทึกกรรมทานไว้เยอะ ก็จะดึงดูดโอกาส ทรัพย์สิน และคนใจดีเข้ามา ดังนั้น การแก้กรรมจึงไม่ใช่การไปแก้ที่พิธีกรรมภายนอก แต่ต้องแก้ที่ฐานข้อมูลภายในใจของเราเอง เมื่อข้อมูลถูกบันทึกซ้ำๆ มันจะกลายสภาพเป็นสิ่งที่เรียกว่า นิสัยหรือสันดานครับ นี่คือจุดเชื่อมโยงที่สำคัญมาก กรรมเก่าส่งผลให้เกิดนิสัย และนิสัยก็พาเราไปสร้างกรรมใหม่ วนเวียนเป็นวงล้อ ลองสังเกตดูนะครับ คนที่ซวยซ้ำซากในเรื่องความรัก มักจะมีรูปแบบนิสัยเดิมๆ เช่น เป็นคนขี้หึง เป็นคนเรียกร้องความสนใจ หรือเป็นคนชอบเลือกคนผิด พอคบใครก็ใช้นิสัยเดิม ผลลัพธ์ก็พังแบบเดิม แล้วก็ร้องห่มร้องไห้โทษเวรโทษกรรม ทั้งที่จริง ๆ แล้วคือนิสัยของเราเองที่พาเราไปสู่จุดจบแบบเดิม หรือคนที่ถังแตกซ้ำซาก ก็มักจะมีนิสัยใช้เงินเกินตัว ขาดวินัย หรือชอบเสี่ยงโชค นี่คือกรงขังที่เราสร้างขึ้นเองครับ เราทำพฤติกรรมเดิมซ้ำๆจนมันกลายเป็นร่องลึกในสมอง พอเจอเหตุการณ์อะไร เราก็จะไหลไปตามร่องเดิมโดยอัตโนมัติ ถ้าเราไม่ตระหนักรู้ถึงวงจรนี้ เราก็จะเกิดกี่ชาติก็จะเจอปัญหาเดิมๆ การแก้กรรมที่แท้จริงจึงไม่ใช่การสะเดาะเคราะห์ แต่คือการดัดนิสัยครับ การเปลี่ยนพฤติกรรมคือการเปลี่ยนกรรม และการเปลี่ยนกรรมคือการเปลี่ยนชะตาชีวิต แต่มันต้องใช้พลังใจมหาศาลในการฝืนแรงดึงดูดของความเคยชินเดิมๆ แล้วเราจะหยุดวงล้อแห่งกรรมนี้ได้อย่างไร คำตอบอยู่ที่ปัจจุบันขณะครับ กรรมเก่าคือสิ่งที่ทำไปแล้ว แก้ไขไม่ได้ เปรียบเหมือนลูกธนูที่ถูกยิงออกไปแล้ว เราไปคว้ามันกลับมาไม่ได้ แต่กรรมใหม่คือลูกธนูที่อยู่ในมือเราตอนนี้ เราจะยิงไปทางไหน หรือจะวางมันลง เราเลือกได้ครับ พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เราอยู่กับปัจจุบัน เพราะปัจจุบันคือจุดเดียวที่เรามีอำนาจในการเปลี่ยนแปลง สมมุติว่ามีคนเดินมาด่าเรา นี่คือวิบากกรรมเก่าส่งผลให้เราโดนด่า ถ้าเราด่ากลับทันที สร้างกรรมชั่วใหม่ วงจรกรรมก็จะหมุนต่อ เดี๋ยวเขาก็ด่ากลับ หรือไปดักตีหัวเรา ไม่จบไม่สิ้น แต่ถ้าเรามีสติ รู้ตัวว่าโกรธ แล้วหยุด ไม่สร้างกรรมใหม่ ยิ้มให้หรือเดินหนี วงจรกรรมตรงนั้นจะขาดสะบั้นลงทันทีครับ นี่คือความหมายของการตัดกรรมที่แท้จริง ไม่ใช่การตัดด้วยหมีหมอ แต่ตัดด้วยสติ ทุกครั้งที่คุณยับยั้งชั่งใจได้ ทุกครั้งที่คุณเลือกที่จะทำสิ่งดีๆ แทนสิ่งแย่ๆ คุณกำลังเขียนบทละครชีวิตหน้าใหม่ให้ต่างไปจากเดิม คุณกำลังเปลี่ยนเส้นทางเดินของตัวเองออกจากวงโคจรแห่งความซวย
แต่ในระหว่างที่เรากำลังสร้างกรรมดีใหม่ กรรมชั่วเก่าๆ มันก็ยังตามมาส่งผลอยู่ดีใช่ไหมครับ ถูกต้องครับ เราหนีหนี้เก่าไม่ได้ แต่เราทำให้มันเจือจางได้ พระพุทธองค์ทรงเปรียบเทียบไว้อย่างงดงามว่า บาปกรรมเหมือนเกลือหนึ่งช้อน ถ้าเราใส่เกลือลงในแก้วน้ำใบเล็ก บุญน้อย น้ำนั้นจะเค็มปี๋จนกินไม่ได้ ชีวิตจะทุกข์ทรมานสาหัส แต่ถ้าเราใส่เกลือช้อนเดิมลงในแม่น้ำสายใหญ่ บุญมาก น้ำในแม่น้ำจะยังคงจืดสนิท กินได้อาบได้ เพราะปริมาณน้ำมันมหาศาลจนความเค็มไม่มีผล ดังนั้นวิธีรับมือกับช่วงดวงตก หรือช่วงที่กรรมเก่าไล่ล่า คือการเร่งเติมน้ำจืดลงไปในชีวิตครับ เร่งทำความดี ให้ทาน รักษาศีล เจริญภาวนา ช่วยเหลือผู้อื่น ทำความดีให้มาก จนกระทั่งความซวยกลายเป็นเรื่องเล็กน้อย เมื่อใจเราใหญ่ขึ้นด้วยบุญกุศล ปัญหาเท่าเดิมจะดูเล็กลง เราจะรับมือกับมันด้วยใจที่นิ่งสงบ นี่คือศิลปะการบริหารกรรมของผู้มีปัญญาครับ เครื่องมือสำคัญที่สุดในการแก้กรรมด้วยตัวเองมี2อย่างครับ สติ คือตัวเบรก ช่วยให้เราไม่เผลอทำชั่วซ้ำ ช่วยให้เห็นต้นเหตุของปัญหาว่ามันมาจากนิสัยเสียๆของเราเอง ไม่ใช่คนอื่นแกล้ง เมื่อเห็นต้นเหตุก็ดับที่ต้นเหตุได้ การอโหสิกรรม คือตัวปลดล็อก ความพยาบาท ความแค้น คือโซ่ที่ล่ามเราไว้กับคู่กรณี ยิ่งเราเกลียดเขา เรายิ่งต้องเจอเขาอีก เพราะจิตผูกพันกัน การให้อภัยหรืออโหสิกรรม ไม่ใช่การทำเพื่อคนอื่น แต่ทำเพื่อปลดปล่อยตัวเอง บอกกับตัวเองว่า เวรกรรมใด ๆ ที่เคยทำกันมา ขอให้สิ้นสุดกันแค่นี้ เธอไปตามทางของเธอ ฉันไปตามทางของฉัน เมื่อใจเราไม่มีความแค้น เราก็เป็นอิสระ เจ้ากรรมนายเวรทั้งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิต ก็จะค่อยๆห่างหายไปเอง เพราะคลื่นพลังงานมันจูนกันไม่ติดแล้ว การขอขมาพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ หรือผู้มีพระคุณก็เป็นสิ่งที่ควรทำเพื่อล้างความขุ่นมัวในใจ และเปิดทางให้ชีวิตไหลลื่นขึ้นครับ เราเดินทางมาถึงบทสรุปกันแล้วนะครับ เรื่องราวของกฎแห่งกรรมไม่ใช่เรื่องงมงาย และไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัว แต่มันคือกฎแห่งความหวัง เพราะมันบอกเราว่าชีวิตเราอยู่ในกำมือของเราเอง 100%ไม่มีเทพเจ้าองค์ไหนจะมาสาปแช่งหรืออวยพรเราได้ ศักดิ์สิทธิ์เท่ากับการกระทำของเราเอง ถ้าวันนี้ชีวิตยังไม่ดี อย่าเพิ่งท้อ ให้รู้ว่าเรากำลังรับผลจากอดีต และให้รีบสร้างเหตุใหม่ในปัจจุบัน มันปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งความดีลงไปในจิตใจทุกวัน รดน้ำด้วยความเพียร พรวนดินด้วยสติ แม้ผลมันจะยังไม่ออกวันนี้พรุ่งนี้ แต่เชื่อเถอะครับว่า ความดีย่อมไม่สูญหาย สักวันหนึ่ง ต้นไม้แห่งความดีนี้จะเติบโตให้ร่มเงา และออกผลที่หอมหวานให้กับชีวิตคุณอย่างแน่นอน เลิกวิ่งแก้กรรมข้างนอก แล้วกลับมาแก้ที่ใจและนิสัยของตัวเอง นี่คือวิธีแก้กรรมที่ยั่งยืนที่สุด และเป็นวิธีเดียวที่จะพาคุณออกจากวงจรความซวยซ้ำซาก ไปสู่ชีวิตใหม่ที่สว่างไสว ขอบคุณที่ร่วมเดินทางและรับฟังมาจนจบซีรีส์นี้นะครับ หวังว่าคุณจะได้กุญแจสำคัญในการไขรหัสชีวิตของตัวเอง ให้สติเป็นเพื่อนเดินทาง และให้กรรมดีเป็นเกราะคุ้มครองคุณ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ